เดินสายต่อเนื่องกันเป็นวันที่สองแล้วนะคะสำหรับเครือข่ายแปดจังหวัดลุ่มน้ำโขงค่ะเมื่อวานนี้เดินทางพบกับตัวแทนของภาครัฐของไทยและสถานทูตของสปป.ลาวต้องการเดินหน้าคัดค้านการก่อสร้างเขื่อนไซยบุรีในสปป.ลาวนะคะวันนี้ยื่นหนังสือถึงตัวแทนภาคเอกชนค่ะบริษัทช.การช่างซึ่งเป็นผู้รับผิดชอบโครงการก่อสร้างนี้บอกว่าต้องการให้บริษัทเอกชนแสดงจุดยืนรับผิดชอบบ้างในฐานะที่เป็นผู้ก่อสร้างและต้องการให้หยุดการเดินหน้าก่อสร้างทันทีขณะที่การประชุมคณะกรรมาธิการลุ่มน้ำโขงก็บอกว่าเรื่องนี้นะคะทางสปป.ลาวให้ความเห็นว่าจะไม่หยุดยั้งนะคะจะเดินหน้าก่อสร้างต่อไปค่ะ
ชาวบ้านจากแปดจังหวัดริมแม่น้ำโขงเดินทางมาเรียกร้องให้บริษัทช.การช่างยกเลิกโครงการเขื่อนไซยบุรีในประเทศลาวซึ่งช.การช่างบริษัทจากประเทศไทยเป็นผู้ได้รับสัมปทานการก่อสร้างที่มีมูลค่าสูงถึง หนึ่งแสนล้านบาท โดยมีธนาคารพาณิชย์ของไทยสี่แห่งเป็นผู้ให้เงินกู้ และการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยเตรียมลงนามรับซื้อกระแสไฟฟ้าตามนโยบายรับซื้อไฟฟ้าจากประเทศเพื่อนบ้านของกระทรวงพลังงาน ทางเครือข่ายชาวบ้านจึงเห็นว่าการคัดค้านเขื่อนแห่งนี้ไม่ใช่เฉพาะการแสดงความไม่เห็นด้วยต่อรัฐบาลลาวเท่านั้นแต่หน่วยงานรัฐและเอกชนของไทยต้องร่วมรับรู้รับผิดชอบในฐานะเป็นผู้ลงทุนและแสวงประโยชน์ด้วย
คนไทยทั้งนั้นที่เข้าไปจัดการหรือไปทำร้ายแม่น้ำโขงครั้งนี้เพราะนั้นเราก็ต้องมาบอกมากล่าวให้คนไทยหยุดการกระทำที่โหดร้ายหยุดการกระทำที่ฆ่าคนไทยด้วยกันนะครับอย่าให้มันมีเรื่องราวอย่างนี้เกิดขึ้นเพราะนั้นอย่าเห็นแก่ได้ต้องเห็นแก่มนุษย์ เพื่อนร่วมโลกเพื่อนร่วมประเทศเพื่อนร่วมชาติ
เขื่อนไซยบุรีเป็นเขื่อนเพื่อผลิตกระแสไฟฟ้าขนาด หนึ่งพันสองร้อยหกสิบ เมกะวัตต์ตั้งอยู่บนแม่น้ำโขงในประเทศลาวห่างจากพรมแดนไทยที่อำเภอเชียงคานจังหวัดเลยไปทางตอนเหนือประมาณ สองร้อย กิโลเมตร แต่ประสบการณ์ความเปลี่ยนของแม่น้ำโขงในช่วงไม่ถึง สิบ ปีมานี้ทั้งระดับน้ำที่ขึ้นลงผิดปกติและพันธุ์ปลาที่ลดลงอย่างมากชาวบ้านเชื่อว่าเกิดจากการสร้างเขื่อนทางต้นแม่น้ำโขงในประเทศจีน และหากมีการสร้างเขื่อนไซยบุรีซึ่งอยู่ใกล้เข้ามาอีกจะยิ่งซ้ำเติมปัญหาให้รุนแรงขึ้น
ขนาดเขื่อนของจีนห่างเรากว่าพันกิโลเรายังได้รับผลกระทบขนาดนี้ถ้าเกิดสร้างที่ชัยบุรีเขื่อนห่างจากเราไม่กี่ร้อยกิโล มันแน่นอนต้องได้รับผลกระทบแน่นอน
โครงการนี้ยังถือเป็นโครงการแรกที่คณะกรรมาธิการแม่น้ำโขงหรือ เอ็ม อาร์ ซี จัดกระบวนการประชุมชี้แจงและรับฟังความเห็นในทุกประเทศสมาชิกเพราะตระหนักถึงผลกระทบข้ามพรมแดน แต่การประชุมที่ผ่านมาไม่ได้รับการยอมรับจากชาวบ้านในไทยเวียดนามและกัมพูชาเพราะ เอ็ม อาร์ ซี ไม่สามารถเปิดเผยข้อมูลและผลกระทบของโครงการอย่างครบถ้วนรอบด้านด้วยข้อจำกัดของกฎหมายลาว
ในเรื่องข้อมูลก็ไม่ครบไม่มีครบชาวบ้านไม่รู้เรื่องอะไรว่าจะสร้างอย่างไรจะมีผลกระทบยังไงจะเป็นยังไงไม่รู้ มีเพียงแต่ชาวบ้านเท่านั้นที่ลุกขึ้นมาค้นคว้าและแสวงหาข้อมูลพวกนี้เพราะนั้นผมบอกว่าการสร้างเขื่อนไซยะบุรีนี่ทั้งขบวนการอะไรต่างๆไม่ถูกต้อง
การทำงานทุกอย่างใน เอ็ม อาร์ ซี กว่ากว่าจะรู้เรื่องนี่ ทางประเทศลาวเขาเริ่มทำกันไปแล้ว เริ่มที่จะ ทำทางเข้าไปในที่พื้นที่ที่จะสร้างเขื่อนแล้ว ทั้งทั้งที่ เอ็ม อาร์ ซี ก็เคยพูดว่า ถ้าจะทำอะไรนี่ต้องพูดคุยกันก่อนหรือตกลงกันก่อน ถึงจะเริ่มทำได้แต่นี่ทางลาวนี่เขาจัดการเองหมดแล้ว
ล่าสุดการประชุมคณะกรรมาธิการที่กรุงเวียงจันทร์ซึ่งเสร็จสิ้นไปเมื่อช่วงเย็นที่ผ่านมาแม้ประเทศสมาชิกโดยเฉพาะเวียดนามจะแสดงความกังวลต่อผลกระทบและขอให้ขยายเวลาการศึกษาโครงการออกไปอีกแต่ทางการลาวปฏิเสธและยืนยันที่จะเดินหน้าเขื่อนไซยบุรีต่อไป